สวัสดีจ้า ไม่บวก มื้อนี้เฮียนคอยเพิ่นไปบ่สายถอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หัวมาเพิ่นนาแมงดาและกบหน่อย มื้อนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมกินตำดังมีตำบัก หมกหัวและกุ้ง เพิ่นอยากสิฮ้องอยากสิให้เพิ่นบอกว่าอย่าเป่าไปเอาห่อหมกหัวให้ป้าสักก่อนเพิ่นไปหอดเฮียนป้าเอิ้นหาป้ามาก็ฮ้อนป้าเฮาบ่อยู่ป้า ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวเฮ้ตากับรถเสือกยางหัวแหกแข้งหัวรถกะเลยห้างเบิดแห้งหอบถึงให้ป้าห้องฝนตะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำหอมหอนหมกหัว ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวเฮ้ตากับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห้างเบิดแห้งหอบถึงป้าห้องฝนตะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำ ฝนตกทำเฮา เหยียบห้องหัว โอ้ ระยะทางมันก็ไกลห่างสุดสิหอดเฮียนเขา รถถอยหลัง ผู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกใส่เอาใส่เอา เพื่อสิหา รถเข้ากะห้างโตมา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ย หอกหมกหัวเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวเฮ้ป่ากับรถเสียบยางหัวแหกลงแทงหัวรถกะเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาดหัวไหลมาหอด หอกหมกหัวเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าหอยไปหน้าหัวข้ากับรถเสียบยางหัวแหกลงแทงหัวรถกะเลยห่างเบิ้ลแห้งออกถึงป่าห้องถึงถึงฝนตกตกคำผ่านหัวไหลมาหอดทำฝนตกคำหอดจนหอดเดินหอดหอดแล้วหอดหอดอยู่กัน ห้วยป่าแล้วหูบอหัวอีกแล้วเหรอ ห้วยป่าแล้วหูบอเขาหอบอกหัวไปป่า ป่า ขอบคุณครับผม ไปต่อ โอ้ยขอบคุณครับ ต้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแววที่ฮักเขาจะห่วงพบคนคู่ควรเจ้าได้ทิ้งใจอ้าย หากบอกให้ลืมเงาเงาซึมซึมน้องใจ ไรวาสนาฮักเจ้าท้องฟ้ายังพายวันที่เจ้าเดินจากไปหัวใจไอ้ทรมาน สองเท่านั้นยำหักยำแพงใจอายยังเจอโทรหาสุขมีอย่างเราสู่ฟังสุขทุกบางก็คอยส่งแรงใจเธอไม่ใส่พี่ก็คอยเป็นเพื่อนจากปีเดือนจนมาถึงหนทางความเจ็บแพ้ตายมาเธอเรากับพี่จบกันตัวนี้เสด็จอายหักเขา หักได้ลง คนใจร้ายพ่อผู้ไม่ปล่อยอายจมความเศร้า เจ็บอีหลีการทำหน้าที่แฟนเก่าคงเอ็นในแค่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน เมืองลงแข่งที่เจ็บและแสบมาทวดตัวน้อยกินเลยเนี่ย มาบอกให้ต้องตั้งเจ็บปวดบางอายสิคอยทำใจถ้าสดใสสีซอยยิ่งดีด้วยไปได้สวยขอให้รวยสุขล้นกับคนนั้นทุกอย่างอดีตห่างๆที่ต่างอยากคืนน้ำ ขอจดจำแต่สิ่งนี้ พอวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจ เป็น แฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายพูดความเสียใจไอ้ขอรับเป็นภาระ สายตาอายยังซ้อนเจ้าหัวใจอายก็ยังมีเจ้า เงาเงาคิดฮอดมาสวงคิดฮอดมาสวงคิดฮอดมาสวงคนไอเคยห่วงเราเป็นเราแฟนตะกี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่คงยังเป็นห่วงน้องว่ามีวันจังบ่มีอย่างมาลบเลี้ยงเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็นน้อง ขอบคุณครับ แล้วมันกินไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยว เราสัญญากันว่าไงเบียร์เบียร์อย่างเดียว เฮ้ย บุญประสงค์อายฮักไปปวดโดนแดพ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่น ฟังคำเขาเอิญอายเป็นพ่อนางต้องยิ้มค้างตกลุมกลางทางเดินอายกับเขาคบกันมาก็นานเนิ่นคงบาปเหลือเกินจะต้องสิไปยังมา ลูกไรเดียงสาพันรยาก็น่าหักน้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าคงได้แต่หาทางลงว่าทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงอ้าวเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจสาวเสื้อชมพูส่งเสียงหน่อยจ้า เศร้าเสดออายฮักไปก็บ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำไรบ่ลง ถึงแม้หักอายแต่น้องทำบ้าบ่ลง ขอบคุณนายแล้วครับ โอเคโอเค ไม่ยากก็น่าหัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าคงได แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงแค่บ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดออายทักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเป็นหน้าแฟนอายหน่อยน้องทำไรบ่ลง ถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง ขอบคุณครับ โอ้ยเนาะ ครับ สวดๆนะครับผมสวดๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรตื้นตันดังไปหมดเลยตอนนี้ อันไหน เฮาตกลงกันมาไหนที่จริงผมไม่ค่อยดื่มนะ แต่วันนี้โอเคดื่มให้ได้ก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ไหนล่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับอาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับจากพันยางไปสายอยู่นะครับผมแม่มาบ่เนี่ย เดี๋ยวมาบ่ <laughs> อ้าวพี่บุ๋มสวัสดีครับ พี่บุ๋มก็มานะจ๊ะขอบคุณครับ เอาบ่ โอเค ตามนั้นรับรู้นะครับผมสวัสดีพี่น้องครับชาวไหทองคำทุกท่านด้วยครับเด้อ วันนี้ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยครับที่ ได้มีโอกาสมาเล่นอยู่ต่อหน้า ทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้น้องสาวนะครับลำไยไหทองคำนะครับผมแล้วก็พี่ๆศิลปิน ทุกคนเลยนะครับผม ล้วนเป็น อาจารย์ประจักษ์ชัยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอียงก่อ ถือดาบล้ำลองเนี่ย โอ้ มันสิบ่ได้สู้กันกับจอมยุทธบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวขอเพิ่มเบลจะข้าวกันเด้อมันยังค่อยสิ เอาละจอมยุทธไหมเจอกันละมื้อนี้ เข้ามาแล้วเข็มขัดเข้ามาเนาะ
แม่นครับผม
เอาเข็มขัดมาเจอกันละมื้อนี้ สวัสดีขอคารวะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับที่มาที่งานนี้ครับ